มาครับเพื่อนๆครับติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับอ่าวันนี้เจ็ดคู่เจ็ดตัวครับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่สี่พฤษภาคมมิสวินรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับเจอกันทุกวันนะครับคลิปลงวันละเจ็ดคู่นะครับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนอ่าให้กับมิสวินด้วยนะครับมิสวินกราบขอบพระคุณเลยนะครับอ่าคลิปลงเมื่อไหร่ก็จะได้เรียกว่าเอ่อเปิดรับฟังรับชมกันได้ทันทีนะครับเจ็ดคู่เจ็ดตัวในวันนี้ครับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับไล่เรียงกันไปครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายคู่หน่อยแล้วกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนยู rotation แน่นอนนะครับไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลยังยังต้องการพื้นที่ top four นะครับหรือ top three ด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกเวสต์แฮมกับสเปอร์ครับสเปอร์ rotation แน่นอนนะครับเชลซีกับลิเวอร์พูลในบ้านเชลซีจะไว้ลายอะไรยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ข้ามไปที่ลาลิก้าสเปนครับแล้วมาดริดเจอกับเซลตาบีโก้อ่าสามแต้มของมาดริดเพื่อไล่จี้อ่าบาร์เซโลนาเนี่ยแต่ว่าหนึ่งสกอร์มันเหมือนจะไม่พอสินะครับแล้วก็ในส่วนของโรม่าครับจะเจอกับฟิออเรนติน่าในกันโชซิลาอิตาลีและปิดท้ายที่เอมโปลีเจอกับลาซิโอนะครับวันนี้ไล่เรียงกันไปเจ็ดคู่เจ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับอ่าช่วงท้ายนะครับเอสวินตรงนี้เนี่ยฝากก่อนกับทีมงานไลน์แอดนะครับที่อ่าแอดบอลสี่ห้าหกครับ add ไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันนะครับแอดมินดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับไลน์แอดนะครับ แอท บี เอ แอล สี่ห้าหกนะครับแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเกมกิจกรรมของรางวัลแจกเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้น add ไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะครับแล้วก็แอดมินแจ้งมาเลยครับบอกว่าชั่วโมงนี้ใครจะขอทีเด็ดทีขาดตัว วี ไอ พี ครับก็ add ไลน์แล้วทักเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานแอดมินครับจัดแล้วก็ดูแลให้อย่างงามครับลองทักเข้าไปครับที่ไลน์แอดบอลสี่ห้าหกนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเลยครับคู่แรกนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนยูกันก่อนครับคู่แรกนะครับเริ่มกันที่เบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนยูก็สดใส ซับซ่านะครับบุกไปอัดบิลเบาขาดลอยแล้วก็น่าแทบจะจ่อขาไปเข้าชิงยูโรปาลีกซึ่งมันมองไปว่าถ้าถ้าไปถึงชิงอีกเกมเดียวไปแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาล่ะแต่กลับมาเล่นเกมในลีกตรงเนี้ยบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นอยู่อันดับสิบเอ็ดแมนยูอันดับสิบสี่ครับเกมจะเล่นที่ จี เทค Community Stadium สองทุ่มตรงเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อแมนยู ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับแน่นอนเข้าใจได้เลยว่าแมนยู rotation โละทิ้งทั้งเกมแน่นอนนะครับอยู่ว่าเบรนท์ฟอร์ดยิงหรือเปล่านั่นเองนะครับห้านัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดก็โอเคนะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้วชนะฟอเรสต์ด้วยนะครับล่าสุดนี้ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ นี่อยู่ในชุดทีเด็ดของมิสวินในวันวันที่เล่นกันวันนั้นนะอ่ามิสวินจำได้นะครับชนะไบรตัน สี่สอง นะครับชนะเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง ครับห้าเกมหลังที่แพ้เกมเดียวนะครับชนะสองนัดรวดในสองนัดหลังสุดนะครับส่วนแมนยูเนี่ยนั่นแหละในเกมทั่วยุโรปครับอัดบิลเบามา สามศูนย์ ครับนัดแรกอ่าแต่พรีเมียร์ลีกเละเลยนะเสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง แพ้วูฟ ศูนย์หนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ นะครับ เบรนท์ฟอร์ดครับ สี่สองสามหนึ่ง ประตูเป็นมาร์คเฟคเคนครับ back four ใช้อ่า คาโยเต้นะครับนาธานคอลลินเชฟฟันเดนเบิร์กแล้วก็ลิโก้เฮนรี่เอาจริงเป็น back four ที่ที่เหนียวแน่นหนึบใช้ได้นะมิดฟิลด์คู่กลางใช้คริสเตียนนอร์การ์ดกับทางด้านของยาโมลิอุกนะครับตัวลุกก็แข็งแรงครับเอมโบโมเควินเชสมิเคลดัมสกาแล้วก็หน้าเป้ายูเอ็นวิซ่าแข็งทั้งนั้นครับ ส่วนแมนยูของรูเบนอโมริมอ่าเอ่อ rotation แน่นอนนะครับอ่าประตูเป็นโอนาน่าครับแนวรับสามคน ลุคชอเลนี่โยโลนะครับแล้วก็มาไทเดลิกหายเจ็บกลับมานะครับ วิงขวาจะเป็นอมัดดิยาโลครับส่วนทางซ้ายเป็นแฮร์รี่ฮาแมสนะครับสำรองไปเลยคอมบี้เมนูจะกลับมายืนตัวจริงนะครับอีกคนนึงก็เชื่อว่าอุกาเต้อาจจะได้พักนะครับอาจจะใส่ไปก่อนแล้วกัน ส่วนตัวลุกจะเป็นเมสันเมาส์นะครับเป็นกานาโชนะครับแล้วก็หน้าเป้า เซิร์กซีอาจจะมีโอ้ยังเจ็บอยู่ก็น่าจะเป็นลาสมุทฮอยรุ่นครับเปลี่ยนเลเทแบบนี้แมนยูสู้ไม่ไหวแล้วครับมิสวินชี้ไปเลยครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดจะเก็บสามคะแนนลุ้นสกอร์ที่สองของเบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับมาดูกันที่คู่ของอ่า ไบรตันนะครับจะเปิดบ้านรับมือนิวคาสเซิลนะครับไล่เรียงกันต่อจากคู่ของเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าไบรตันเองเนี่ยไปปล่อยจอยอยู่พักหนึ่งนะครับทีมก็เลยตกมาอยู่อันดับเก้าอันดับเก้าของไบรตันเนี่ยมีห้าสิบเอ็ดคะแนนครับห่างจากอันดับเจ็ดที่ไปโซนยุโรปเนี่ยเอ่อหกคะแนนเลยทีเดียวมันก็ยังไม่ใช่ว่าไม่มีลุ้นแต่มันมันก็ดูเหมือนไกลไปหน่อยแล้วก็เอาจริงๆอ่ะพวกเขาปล่อยจอยไปก่อนหน้านี้ก่อนอ่าแพ้มาเยอะก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งจะกลับมาชนะนั่นเองขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยก่อนลงเตะเกมเนี้ยตกลงมารั้งอันดับสี่นะครับเพราะว่าทางด้านของแมนซิตี้ชนะตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็แซงขึ้นไปนะครับเกมนี้จะเล่นที่ เอเม็กซ์ สเตเดียมครับข้อได้เปรียบของไบรตันคือเล่นในบ้านสองทุ่มตรงแต่ว่านิวคาสเซิลบุกมาเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า มีไกลถึง ศูนย์จุดห้า ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับการต่อนิวคาสเซิลตรงนี้ ไบรตันเพิ่งกลับมาชนะเกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับชนะเวสต์แฮมไป สามสอง ครับก่อนหน้านั้นนะคือเป็นช่วงที่พวกเขาเละเทะและตัวเจ็บมันเยอะด้วยนะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองสี่ เสมอเลสเตอร์ สองสอง แพ้พาเลซ หนึ่งสอง แพ้วิลล่า ศูนย์สาม ครับส่วนทางกับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลสะดุดเกมเดียวครับแล้วก็ชนะสี่จากห้าเกมหลังนะครับล่าสุดชนะอิปสวิชมา สามศูนย์ ฟอร์มยังดีครับมีไปสะดุดแพ้วิลล่า หนึ่งสี่ เกมเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือชนะพาเลซมา ห้าศูนย์ ชนะแมนยู สี่หนึ่ง ชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ ใสๆสวยๆครับสำหรับนิวคาสเซิลไบรตันปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตัวเจ็บอย่างมิลเนอร์คาดิโอกูรวมไปถึงจอห์นนิโจลุตตายังไม่พร้อมลงสนามนะครับแล้วก็เกมนี้จะเสียเจ้าเปโดกองหน้าตัวจริงเนี่ยนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บจะลงไม่ได้ด้วยก็จะเห็นแดนนี่เวลเบกลงมานะครับสามตัวรุกสนับสนุนถ้าไม่ rotation ก็จะเป็นมินเตมิมิโตมะแล้วก็แมทธิวโอไลลี่นะครับคู่กลางยังดูดีครับแจ็คฮินชวูดกับคาร์ลอสบาเลบ้านะครับ back four เป็นแมตต์วีเฟอร์พอลฟาเฮเกนลูอิสดังแล้วก็เอสตูปิยานประตูเป็นบาร์ตฟันบุกเกนนะครับขณะที่นิวคาสเซิลเอ็ดดี้ฮาวครับจะขาดโชลินตันหลักๆคนเดียวนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็คนที่ลงมาแทนจะเป็นโจเซฟวิลล็อกครับก็ถือว่าเป็นตัวสลับตัวจริงอยู่แล้ว สี่สามสาม เราจะเป็นนิกโป๊มนะครับ back four ใช้ทิปเปียฟาเบนชาแดนเบอร์ลิฟลาเมนโตครับตรงกลางก็จะเป็นโตนาลี่กิมาไลส์แล้วก็โจเซฟวิลล็อกครับตัวรุกเป็นจาคอบเมอร์ฟี่อิกซักและก็ฮาวิบานครับซื้อความดุความโหดแล้วก็ความต้องการที่เป็นสามคะแนนของนิวคาสเซิลดีกว่าครับนิวคาสเซิลจะบุกไปเอาชนะทางด้านของไบรตันได้สำเร็จในเกมนี้ครับคู่ที่สามนะครับอ่ะลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเวสต์แฮมครับทีมอันดับสิบเจ็ดสเปอร์อันดับสิบหกครับเละตุ้มเป๊ะทั้งคู่ในฤดูกาลนี้แต่สเปอร์ยังมีหนึ่งเกมกลางสัปดาห์กับอ่าโบโดกริมนะครับที่พวกเขาชนะมา สามหนึ่ง คือนำ สามศูนย์ ไปโดนตีไข่แตกหนึ่งลูกเนี่ยมันเลยทำให้ยังสยิวกิ้วอยู่นะในการบุกไปเยือนโบโดกริมนะครับเพราะฉะนั้นสเปอร์จะ rotation แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับเกมจะเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมนะฝั่งลอนดอนสเตเดียมฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยชื่อเหมือนตะวันตกแต่ สนามอยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับขณะที่สเปอร์มาจากฝั่งตะวันตกครับอ่าก็เรียกว่าข้ามเมืองมาเลยล่ะจากสุดตะวันตกฝั่งของสเปอร์เนี่ยมาสุดฝั่งตะวันออกที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับสองทุ่มตรงเวสต์แฮมเป็นต่อสเปอร์ ศูนย์จุดห้า ครับก็ชัดเจนครับว่าเวสต์แฮมยิงไหมท่านเองครับเพราะเวสต์แฮมก็ เป็นฤดูกาลที่พวกเขาผีเน่าโลงผุจริงๆนะครับเอ่อล่าสุดแพ้ไบรตันมา สองสาม ครับบทจะยิงได้เยอะก็ก็ก็ดันเสือกแพ้อยู่ดีอะว่ากันอย่างนั้นนะครับเสมอเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง เสมอบอร์นมัธ สองสอง แพ้วูฟ ศูนย์หนึ่ง ครับส่วนสเปอร์เนี่ยถ้าไม่นับชนะโบโดกิมกับแฟรงก์เฟิร์ตนี่เละเลยครับชนะโบโดกิม สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ ในยูโรปาลีกรอบที่แล้วส่วนเกมในลีกแพ้มาสามนัดรวดแล้วครับแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งห้านี่เล่นให้เจ้าบ้านคว้าแชมป์แท้ๆแพ้ฟอเรสต์ หนึ่งสอง แล้วก็แพ้วูฟ สองสี่ นะครับเละตุ้มเป๊ะพอกันแต่เวสต์แฮมของแกมพอตเตอร์จะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงเล่นนะครับประตูเป็นอเลโอล่าครับ แนวรับสามคนมีโตดีโบมาฟโลปานอสแล้วก็มาร์คคิวแมนครับวิ่งขวาเป็นวานบิสซาก้าส่วนทางซ้ายเป็นเอเมอร์สันนะครับอ่ามิดฟิลด์คู่กลางเป็นปาเกต้ากับโทมัสชูเซกตัวรุกสามคนดีเลยนะครับจาร์ลอตโบเว่นนิคัสฟูคุกและก็โมฮัมเหม็ดคูดุสครับดูดีครับตัวของเวสต์แฮมดีเลยล่ะส่วนสเปอร์ของอังเก้เองนี่เอ่อถ้าชุดสำรองนี่มั่วตัวเหล่งแน่ครับประตูเป็นวิคาริโอไปก่อนนะครับอ่าสำรองก็จะมีเยสเปนอ่าอูโดกี้ดานโชและก็เบนเดวิสครับอ่ามิดฟิลด์ตรงกลางจะเป็นปาฟซาอาซีเกนะครับแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านของเดยันคูลูเชฟกี้ได้ครับตัวรุกสำรองสามคนนี้ครับโอโดแบร์ริชาริสันและก็มาทิสเตลครับก็สเปอร์ไม่สู้สู้ไม่ได้เล่นเต็มๆยังสู้จะไม่ไหวอยู่แล้วด้วยซ้ำไปครับเกมนี้ มิสวินชี้ชัดฟันธงครับเวสต์แฮมเก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับคู่ที่สี่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีต้อนรับทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลนะครับยืนปรบมือสี่วันนี้เชลซีรั้งอันดับห้านะครับมีหกสิบคะแนนเน้นกว่าครับคือถ้าชนะเนี่ยเชลซีจะแซงขึ้นแซงขึ้นไปอยู่ top four นะครับอย่างน้อยๆอ่ะแต่ว่าต้องลุ้นให้นิวคาสเซิลไม่ชนะด้วยนะแต่ว่าแหมพวกเขาก็ต้องสามคะแนนไว้ก่อนแหละนะครับแต่ว่ามันเจอของแข็งครับลิเวอร์พูลน่าจะ rotation เล็กน้อยครับเกมจะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สี่ทุ่มครึ่งนะครับเชลซีก็เลยกล้าๆเป็นต่อลิเวอร์พูลที่ ศูนย์จุดสองห้า เลยทีเดียวนะครับเชลซีก็ ผลงานใช้ได้นะครับสามนัดหลังสุดชนะรวดนะครับเอ่อเอาจริงถ้าไม่นับเกมแพ้ลิเกวอร์ซอพวกเขาไม่แพ้ใครมา ห้าหก เกมเลยนะครับเกมล่าสุดอัดเยกาเด้นมา สี่หนึ่ง ไม่มีปัญหากับการเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับในนัดที่สองแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาจะจัดเต็มครับอ่าก่อนหน้านั้นชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง มีนัดที่สองแพ้ลิเกวอร์ซอ หนึ่งสอง แต่เข้ารอบนะครับเพราะชนะมา สามศูนย์ เกมแรกแล้วก็มีเสมออิปสวิช สองสอง ลิเวอร์พูลอัดสเปอร์มา ห้าหนึ่ง ครับเชือดเลสเตอร์มา หนึ่งศูนย์ เชือดเวสต์แฮมมา สองหนึ่ง แพ้ฟูแล่ม สองสาม ให้สนุกกันเล่นๆนะครับแล้วก็มีชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับ วิเชนโซมาเลสกาครับกุนซือของเชลซีจัดหนักจัดเต็มนะครับ สี่สองสามหนึ่ง ประตูเป็นโรเบิร์ตซันเชสครับอ่า back four ใช้ไคเซโดชาโลบานะครับเลวิโควิลแล้วก็มาร์คคูคูเรย่านะครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นอ่าทางด้านของลาเวียกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ โอ้ยลาเวียน่าจะกลับไปนั่งครับขวาน่าจะเป็นลิเจมครับแล้วก็ ไคเซโดกะจะยิงคู่กับเอนโซนะครับแล้วก็ตัวรุกจะมี เปโดเนโต้ครับมาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้านิโคลัสแจ็กสันถือว่าชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับลิเวอร์พูล rotation ไหมอ่ะดูหน่อยครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับอ่าแบบแนวรับอ่ะจริงๆจัดชุดเต็มได้นะครับทั้งอ่าเทรนต์เองนะครับมีโกนาเต้ฟานไดแล้วก็อ่าซิมิการ์ดนะครับอ่าซิมิการ์ดจะ rotation ลงมากลางก็อาจจะมีเอนโดครับมีกาเฟนแบกครับแล้วก็อ่าเคอร์ติสโจนครับที่เป็นพวกสำรองครับส่วนตัวรุกอ่า ดีอาร์ตโชต้าซาร่าหรืออาจจะเป็นดาวินนูนเยสก็พร้อมลงสนามครับแต่ว่ามิสวินมองว่าความเน้นจะอยู่ที่เชลซีมากกว่าเชลซีจะเชือดลิเวอร์พูลในบ้านของตัวเองคู่นี้สนุกครับน่าจะยิงกันเยอะครับคู่ที่ห้านะครับข้ามมาดูลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวนะครับจะเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวครับทีมรองจ่าฝูงนะก็จะรับมือกับเซตาบิโกทีมอันดับเจ็ดเซตาบิโกไม่ธรรมดานะครับฤดูกาลนี้ขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปได้แบบสบายเลยคุณภาพผู้เล่นใช้ได้ด้วยนะครับเกมเตะหนึ่งทุ่มตรงครับที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลแต่ว่าเรอัลมาดริดเป็นต่อไกลถึง หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวครับมองไปที่สามแต้มของมาดริดสถานเดียวเท่านั้นนะครับพวกเขาต้องการแต้มไล่จี้บาร์เซโลนาต่อไปครับล่าสุดเพิ่งเสมอกันมา สองสอง ในโกปาเดเลนะครับเกือบจะไม่เตะนะปัญหานอกสนามเยอะแยะเลยก่อนหน้านั้นชนะเกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ ชนะบิลเบา หนึ่งศูนย์ แพ้อาร์เซนอลในแชมเปี้ยนลีก หนึ่งสอง ตกรอบนะครับแล้วก็ชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ ว่าเกมในลีกเนี่ยเชือดมาสามอ่า สามเกม หนึ่งศูนย์ ทั้งสามเกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับเซตาบิโก้ครับล่าสุดก็ถือว่าผลงานดีครับอัดเบียร์แล้วมา สามศูนย์ เลยนะครับแล้วก็แพ้บาร์เซโลนา สามสี่ โอ้ยิงได้หกลูกเลยนะสองนัดหลังครับแพ้เอสปันยอล ศูนย์สอง ครับชนะมายอร์กา สองหนึ่ง เสมอลาสพามัส หนึ่งหนึ่ง ครับอ่ะสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาดริด สี่สองสามหนึ่ง นะครับเช็คฟิตคลียันเอ็มบัปเป้คนเดียวครับแต่เชื่อว่าถ้าลงไม่ได้ก็จะมีชื่อบนมานั่งสำรองนะครับโดยเอ็มบัปเป้ก็จะรอเป็นตัวเปลี่ยนประตูจะเป็นกูตัวนะครับแบ็คโฟใช้บาเบเด้อาราบ้าอาเซนซิโอและฟรานกาเซียครับมิดฟิลด์ก็มีลูก้าโมดิชอ่าออเรเลียงโชเมนี่แล้วก็อ่าจูดเบลลิงแฮมครับอ่าส่วนอาดานิเซบายอสก่อนแล้วกันครับส่วนตัวรุกสามคนจะเป็นจูดเบลลิงแฮมโรดิโก้แล้วก็วินีซุจูเนียร์นะครับโดยมีคเลียนเอ็มบัปเป้รอเป็นตัวเปลี่ยนกับดานิเซบายอสครับส่วนเซตาบิโก้ตัวเล่นดีเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนสักเท่าไหร่ด้วยครับขาดแค่คาซาเฟลกองหลังคนเดียวอ่าประตูเป็นทางด้านของบิสเต้กุยต้านะครับแบ็คโฟโจเอลยาโก้คาร์ลอสโดมิงเกสนะครับ ทางด้านของมาร์กอสลองโซเป็นสามประสานครับเป็นสามแนวรับนะครับอ่ามิดฟิลด์สี่คนครับอูโกอาบาเลสฟานเบลทานดาเมนโรดิเกสแล้วก็ออสการ์โดมิงเกสครับตัวรุกเป็นเฟโลเมสนะครับมีบอคาอิเกเซียสแล้วก็อัลฟอนกอนซาเลสครับเอาเถอะเกมดีแค่ไหนครับแต่บุกมาเยือนซานติอาโกเบอร์นาบิวถือว่าเหนื่อยครับเกมนี้มิสวินมองแล้วก็ชี้ไปที่เจ้าบ้านครับสามแต้มอ่ะแล้วมาดริดแน่ๆครับลุ้นสกอร์ที่สองของเรอัลมาดริดในการตามลุ้นตามเชียร์ดีกว่าครับคู่ที่หกนะครับมาที่กันโชซิลาอิตาลีสักสักหนึ่งคู่ก่อนไปดูบิ๊กแมตช์แล้วกันของคืนวันอาทิตย์เป็นโรม่ากับฟิออครับ อ่าเป็นฤดูกาลที่ทั้งคู่ก็ไล่พื้นที่ยุโรปทั้งคู่เหมือนกันนะครับเกมจะเล่นที่โอลิมปิโกสตาดิโอนครับอ่าอ่าเล่นที่กรุงโรมนะครับโรม่าเป็นเจ้าบ้านเลยเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับเกมเตะห้าทุ่มตรงนะครับโรม่าฟอร์มดีด้วยนะครับล่าสุดอัดอินเตอร์มิลานมา หนึ่งศูนย์ ชนะเวโรน่า หนึ่งศูนย์ เสมอลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง เสมอยูเว่ หนึ่งหนึ่ง ชนะเลเช่ หนึ่งศูนย์ ไม่แพ้ใครมา ห้าหก เกมติดแล้วนะครับฟิออเรนติน่ากลับมาคืนฟอร์มแล้วล่ะแต่ล่าสุดเนี่ยมีเกมใหญ่ที่รอบรองของคอนเฟอเรนซ์ลีกยังแพ้เบติสอยู่ หนึ่งสอง แต่จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับก็ขอหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอก่อนเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาอาจจะไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านั้นยังฟอร์มดีอยู่เลยครับชนะเอมโปลี สองหนึ่ง ชนะกายาลี่ สองหนึ่ง เสมอเซเย่ สองสอง นัดที่สองของคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแปดเนาะแล้วก็เสมอปาม่า ศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นโรม่าของคาร์ดิโอลานีลี่ต้องจัดหนักจัดเต็มครับขาดแค่ปาโลดิบาล่าคนเดียว สามสี่สองหนึ่ง ประตูเป็นไมค์สวิล่านะครับอ่า back four อ่าแนวรับสามคนมีเซลิเซเอ่อเซกี้เซลิกนะครับจารุก้ามันชินี่แล้วก็เอนดิก้าครับวิงขวาก็สเลมาเกอร์ทางซ้ายอังเคลินโยอ่ามิดฟิลด์คู่กลางมีไบอันคิสซันเต้กับมานูโกเน่ตัวลุกมีเปเยกินี่มาเทสซูเล่และก็หน้าเป้าเอดอโชมูลูดอฟครับพร้อมลงเล่นมั่วหมาการอาจจะ rotation เล็กน้อยนะครับแล้วก็ขาดโบเว่ขาดไดโนกาตาดี้ที่เจ็บอยู่แล้วรวมถึงโดโดเกมรับอีกหนึ่งคนนะครับประตูเป็น เด เค อาร์ ครับแนวรับสามคนมีพรคาสิตพาโบมาลีแล้วก็โคมุโซครับอ่ามิดฟิลด์สี่คนมีโฟโลลุนโชนิโคลเอ่อนิโคลฟาโจลี่ยาซินอาลีแล้วก็โรลันมันดาโกล่านะครับรวมไปถึงโรบินโกเซนครับเป็นมิดฟิลด์ห้าคนครับขออภัยแล้วก็คู่สุดหน้าเป็นอันเบิร์ตกุดมุนซันกับมอยเซคีนอันนี้คือแบบไม่ rotation นะแต่มิสวินเชื่อว่าทางด้านของฟิออจะ rotation ครับและเกมนี้ลุ้นอย่าว่าแต่สามแต้มเลยลุ้นสกอร์ที่สองของโรม่าดีกว่าครับปิดท้ายหนึ่งคู่นะครับที่กันโชศิลาอานั่นแหละครับเอมโปลีเจอกับลาซิโอครับเอมโปลีเป็นฤดูกาลที่ไม่ไหวจริงๆนะคู่นี้จะเตะเร็วครับห้าโมงครึ่งครับลาซิโอบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า ที่บ้านของเอมโปลีนะครับที่สตาดิโอคาโลคาสเตลานีนะครับเอมโปลีแพ้ไม่ชนะใครมาโหยาวนานครับแพ้ห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้ฟิออน หนึ่งสอง เสมอเวเนเซีย สองสอง แพ้นาโปลี ศูนย์สาม เสมอกายาลี่ ศูนย์ศูนย์ แพ้โบโลญญา ศูนย์สาม นะครับส่วนลาซิโอเสมอปาม่า สองสอง ชนะเจนัว สองศูนย์ ชนะโบโดกิม สามหนึ่ง เสมอโรม่า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้โบโดกิม ศูนย์หนึ่ง ในเกมอ่ารอบก่อนหน้านั้นนะครับก็ตกรอบไปนะครับสำหรับทางด้านของอ่าลาซิโอในยูโรปาลีกนะครับ อ่า เอมโปลีก็ไม่ไหวครับตัวหูตัวเจ็บตัวแบนเกือบสิบคนนะครับแบนเพิ่มสองคนเป็นอาร์เบโตกาซี่กับเลียมเฮนเดอร์สันครับเจ็บก็พวกนิโคลัสฮาร์ดครับชูคอฟสกี้ยูเซฟมาเล่เปียตอเปเลกี้อ่าคริสเตียนโคเม่นะครับเจ็บหมดเลยครับเพราะฉะนั้น สามสี่สองหนึ่ง แบบขี้เหร่เลยนะครับประตูเป็นเดนิสบาเกสครับ อ่าในรับสามคนมีโกกีชิเซ่อิสไมลี่มาเตวิติครับกลางไล่มาสี่คนเนี่ยไทโรนเอบูฮีนะครับเอมานูเอลจิยาซี่อันโจลินจูเซเป้เปเซล่าครับตัวลูกสามคนมีจาโคโปฟาซินี่เอสโปซิโตแล้วก็หน้าเป้าลอเรนโซโคลัมโบครับอ่าส่วนอินซิฟ้าขาวลาซิโอขาดแค่พาทริกกับนูโนตาบาเลสนะครับสองกองหลังเนาะที่ยังเจ็บอยู่ครับ สี่สองสามหนึ่ง ประตูเป็นอาคริสตอสมันดาสนะครับ back four มีอดัมมาลูซิตมาริโอจีล่าโรมันโยลี่แล้วก็ลูกาเปเลกินีแก้ไขได้อยู่แล้วนะครับมิดฟิลด์คู่กลางตัวจริงเป็นเกนดูซี่กับนิโคโลโลเวล่าครับตัวลุกมีอิซักเซนบูไลเดียมาเทอัสซัคันยี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นกาสเตยานอสอันตรายกว่ากันเยอะครับมิสวินเลือกเชียร์ทางด้านของทีมเยือนลาซิโอจะบุกไปเชือดทางด้านของเจ้าถิ่นอ่าอย่างเอมโปลีแบบไม่ยากครับลุ้นสกอร์ที่สองของลาซิโอยังแทบได้เลยครับ สรุปเจ็ดคู่เจ็ดตัวนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมตรงนี้นะครับไล่เรียงกันไปนะครับมิสวินก็ยังมองว่าจะดีจะร้ายเนี่ยแมนยู rotation แน่นะครับแล้วก็ชุดสองของแมนยูยังไม่ดีพอสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยครับถ้ามีผู้ชนะจะเป็นเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ขณะที่นิวคาสเซิลครับต้องเน้นครับ ในการเก็บสามคะแนนบุกเยือนไบรตันที่กำลังช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรปล่อยจอยได้ครับนิวคาสเซิลจะบุกชนะลุ้นสกอร์ที่สองได้เลยนะครับเวสต์แฮมครับเอาง่ายๆกับคุณภาพผู้เล่นก่อนถ้าชุดแรกเนี่ยยังพอสูสีครับแต่ถ้าสเปอร์เปลี่ยนเป็นชุดสองเมื่อไหร่เนี่ยเวสต์แฮมคุณภาพผู้เล่นดูดีกว่าแม้ว่าทรงบอลแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ขอเลือกเชียร์เจ้าถิ่นเวสต์แฮมขุนค้อนจะชนะได้ครับ อีกหนึ่งคู่ที่ลอนดอนครับเชลซีจะไม่แพ้แชมเปี้ยนอย่างลิเวอร์พูลครับเกมนี้โอกาสออกเสมอสูงครับเชลซีไม่แพ้แน่นอนปิดประตูแพ้ไปเลยแต่ถ้าจะมีผู้ชนะมิสวินขอเลือกเชียร์เชลซีเจ้าบ้านครับขณะที่ลาลิกาสเปนครับชี้ไปที่เรอัลมาดริดได้เลยครับสามแต้มแน่นอนเหนือเซลตาบิโก้ลุ้นสกอร์ที่สองของเรอัลมาดริดครับขณะที่โรม่านะครับกับฟิออเรนติน่าถือว่าสูสีครับแต่ขอเป็นเป็นเชื่อแล้วกันครับการเล่นในบ้านของโรม่าครับในกรุงโรมเฉือนเอาชนะทางด้านของฟิออเรนติน่าได้ครับปิดท้ายที่น่าจะแบเบอร์หน่อยครับลาซิโอจะบุกไปอัดเอมโปลีในบ้านของเอมโปลีได้สำเร็จครับทั้งหมดเจ็ดคู่เจ็ดตัวนะครับในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับกับช่องทีเด็ดมิสวินครับมิสวินก็ไล่เรียงเรียบเรียงมานะครับคลิปลงทุกวันนะครับวันละเจ็ดคู่นะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล โดยสไตล์ทีเด็ดมิสวินแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วมิสวินกราบขอบพระคุณนะครับในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนของทีมงานไลน์แอดนะครับมิสวินฝากด้วยนะครับกับไลน์แอดที่แอดบอลสี่ห้าหกนะครับแอดไลน์เข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหวกันได้เลยนะครับแล้วก็แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกมกิจกรรมของรางวัลแจกเพียบครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้คลิปลงทุกวันนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ